หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวนช้อปปิ้งวีจองบูธศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
เราต้องการซ่อนกุญแจพิเศษในห้องนี้จะซ่อนที่ไหนดี
คิดไม่ออก
ต้องทำไงครับ
ไม่รู้ ไม่รู้ หนูจะซ่อนกุญแจไว้ที่คอมพิวเตอร์จะได้ไม่มีใครหาเจอ
เออเห็นไหมเนี่ยคิดแบบดีไซเนอร์ละ
เราไปดีไซน์สไลม์ของชาบูที่จะมีชิ้นเดียวในโลกเลยดีไหมคะ
ค่ะ
พี่ใหญ่ท่าผ้าห่มของชาบูเลย Wave it wave it ว้าวอืม
ช่วงเด็กฝึกงาน สนับสนุนโดยโฟร์โมสโอเมก้าสมาร์ทโกวันพลัส
อ๋อทำผมทำผมเป็นลอนเหรอ ว้าวเข้ารายการก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะ พบกับน้องชาบูในรายการหนูทดลอง Little Explorers เพื่อนๆเคยเล่นเกมกันไหมคะ น้องชาบูเนี่ยสงสัยว่าเกมเนี่ยเขาทำกันยังไงพี่แมวรู้ไหมคะ
พี่เพลรู้แค่ว่ามันมีอาชีพหนึ่งชาบูเขาเรียกว่า game designer เขาจะเป็นคนที่ออกแบบเกมพัฒนาเกมดูว่าเกมเนี่ยมันควรจะมีลูกเล่นอะไรแล้วก็ทำยังไงให้มันสนุกสนใจไหมล่ะ
สนใจค่ะ ชาบูขอพาน้องคนหนึ่งมาฝึกงานด้วยได้ไหมคะ
ก็ได้นะงั้นวันนี้เราลองไปฝึกงานเป็น game designer หรือนักออกแบบเกมกันดีไหม
ดีค่ะ
โอเคไปเลยปะ
ไปค่ะ ตอนนักออกแบบเกม
Game Designer คือคนที่เริ่มต้นจากไอเดีย แล้วเปลี่ยนให้เป็นเกมสนุกๆที่ทุกคนเล่นได้ วันนี้น้องชาบูจะได้ลองออกแบบด่านต่างๆ คิดไอเดียเอง และดูเบื้องหลังการทำเกมจริงๆ ไปพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
นี่คือพี่จำก่อนหน้านี้เราเล่นเกมกันอยู่แล้วน้องก็สงสัยว่าเอ๊ะใครกันน้าเป็นคนสร้างเกมต่างๆก็เลยนี่เลยพามาเจอพี่จำจ้า
อืม
พี่จ๊าบเป็นคนออกแบบเกมเองเหรอคะ
ใช่ครับผมเป็นคนออกแบบเกมแต่ว่าเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนละกันว่าจริงๆแล้วสายงานเกมเนี่ยเราไม่ได้ทำเกมคนเดียวเราต้องทำงานร่วมกับโปรแกรมเมอร์ทำร่วมกับ
อืม
artist ที่เป็นคนวาดรูปโปรแกรมเมอร์เป็นคนเขียนโปรแกรมเนาะดีไซเนอร์เป็นคนเหมือนแบบเอาชิ้นส่วนต่างๆที่โปรแกรมเมอร์ทำกับ artist ทำมาต่อรวมกันเราเคยต่อเลโก้กันเปล่า
เคยค่ะแดด
ใช่ไหมเลโก้มันก็มีเป็นชิ้นของมันแต่ทีเนี้ยเราจะต่อยังไงให้มันสวยนั่นแหละคือหน้าที่ของดีไซเนอร์เราต้องเข้าใจว่าชิ้นแต่ละอันมันทำหน้าที่อะไรกันบ้างแล้วมาประกอบกัน
การระดมความคิดหรือ brainstorm คือขั้นแรกของนักออกแบบเกมเลยค่ะ
เกมที่พี่จำทำนี่มันเป็นเกมอะไรยังไงบ้างเหรอคะ
เราเราก็ทำมาหลายเกมเราจะเอาเกมที่แบบเหมือนดังสุดเราก็เหมือนมีแผนที่จะ port ลง พี ซี อะไรอย่างเงี้ยแล้วกันก็คือชื่อว่าเกม Juji's Journey เป็นกระต่ายน้องกระต่ายเออกระต่ายสีชมพู
อ๋อ อ่า
เออเด็กๆน่าจะชอบเพราะว่าจริงๆแล้ว target เราเนี่ยเราตั้งใจทำให้เด็กๆเล่นเลย
อ๋อโอ้โหชาบูของเราก็คือจะได้ทั้งแบบลองดูว่า game designer เขาทำงานอะไรกันบ้าง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ยังมีโอกาสได้ลองเล่นเกมที่กำลังจะไปขายด้วยเหรอ
ใช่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 
เฮ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะสุดยอดไปเลยอ่ะอุ้ยงั้นไปเริ่มกันเลยดีไหมคะพี่จำคะ
อ๋อดีเลยครับดีเลยครับ
แต่เดี๋ยวมีมีอีกคนนึงค่ะวันนี้ชาบูเขาชวนจะมาฝึกงานด้วยเป็นเป็นน้องผู้ชายตัวเล็ก
ใช่ค่ะหนูขอมาฝึกงานด้วยได้ไหมคะ
โอ้ตามสบายเลยครับ
อยู่แถวๆนี้ค่ะเดี๋ยวลองไปหาน้องกันดูดีกว่าเนาะ
โอเค
ไป
ไปค่ะไปค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
เอ
ค่ะ
อาเธอร์อยู่ไหนนะ
เอ้า
อ้าว
มานั่งเล่นเกมอยู่ตรงนี้นี่เอ
สวัสดีค่ะ
อ้าว
ง
ผม
เจ้าขานี่คะเด็กฝึกงานที่หนูบอก
โอเคสวัสดีอาเธอร์
นี่ค่ะวันนี้พาเด็กฝึกงานมาสองคนเลยค่ะพี่จาม
อยากไปทำงานลูก
อยากไปทำงานแล้วเราไม่ต้องฝึกเราจะไปทำงานเลยใช่ปะ
อยากเล่นเกมเลย
อ่า
อยากเล่นเกมเลย
อ่า
step แรกคือเราอยากให้น้องๆรู้ว่าแก่นของเนื้องานเนี่ยว่า game designer จริงๆแล้วเราต้องทำอะไร เราก็เริ่มจากให้น้องๆลองเล่นเกมที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเนาะรู้จักปล่อยยิงฉุบไหมครับ Rock Paper Scissors
ใครรู้จักเกมเป่ายิงฉุบบ้าง
เอออาเธอร์เล่นเป็นไหมครับ
เด็ก
อ่า
อันนี้คืออะไร
เหมือนกัน
คอร์ส
ขอชนะอะไรครับขอชนะอะไร
นี่คืออะไร
เป็นสนับสังไก่
ขอชนะไก่เออ
เออ มาเล่นเกมเป่ายิงฉุบแข่งกับพี่ชาบูนะโอเคไหม
อ่ะ
อยากยิงยาปากกระเป๋ายิงฉุบ
หนึ่ง อ่ะอย่างนี้ใครชนะใครชนะ
เสมอ
เสมออ่ะโอเคลองใหม่อ่ะลองอีกทีหนึ่ง
ลองใหม่ลองใหม่
อยากยิงยาปากกระเป๋ายิงฉุบ
กระเป๋า
อันนี้ใครชนะ
ก็หนู
เออ
หนูอ่ะมีสูตรลับ
สูตรลับคืออะไรครับ
อะไรอ่ะ
แต่หนูไม่บอกน้องเออเธอร์เดี๋ยวน้องเออเธอร์ทำก็คือ
มีสูตรลับด้วย
เดี๋ยวค่อยบอกไม่อันนี้มันบอกไม่ได้เดี๋ยวค่อยบอกตอนน้องอาเธอร์ไม่อยู่
อ่ะ อืม
โอเคเดี๋ยวกระซิบไปกันอะไรอ่ะ เกมมันชื่อค้อนกระดาษกรรไกรใช่ไหมคะก็ต้องออกค้อนก่อน ถ้าแพ้
อ่ะ
ให้ให้เริ่มใหม่เลยเป็นค้อนกระดาษกรรไกรเหมือนเดิมถ้าชนะก็เป็นกระดาษแล้วก็กรรไกร
น่าสนใจน่าสนใจนี่แหละจริงๆเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างเรื่องค้อน
นี่จะได้ยินนะ
กรรไกรกระดาษ
อะไร
เธอ
เขามีสูตรลับอะไรอ่ะ
เกียบกิบเกียบกิบ
อ๋อ
เราจะลองเอาไอคอนกรรไกรกระดาษมาเป็นตัวอย่างของการทำงานจริงของดีไซเนอร์ ตอนนี้เรามีโจทย์ละอยากจะทำให้เป่ายิงฉุบเนี่ยมันดูแบบเอ่อน่าสนใจมากขึ้นอ่ะจริงๆเราไม่จำเป็นต้องทำให้เป่ายิงฉุบมันสนุกขึ้นก็ได้เราแค่เปลี่ยนแบบถ้าไม่เอากรรไกรกรรไกรมันดูน่ากลัวไปเราจะเปลี่ยนกรรไกรเป็นอะไร
อ๋อ อ่ะแล้วครับถ้าเราไม่มีค้อนกรรไกรกระดาษเราเป็นอย่างอื่นได้ไหม
เออ
อืมไม่ได้อืมไม่ได้
ไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอพี่ชาบูล่ะ
เปลี่ยน
เออเอาอะไรที่มันเกี่ยวกับตุ๊กตา
ไขควง
เอาไปจิ้มกระดาษ
อ่ะโอเค
สมมติถ้ามีคนออกกระดาษมีคนออกไขควง
ยังยิง กระเป๋ายิงสูงไม่ไข่ควง
เอาไขควงไปจิ้มกระดาษ
น้องบอกไม่มีไขควง
ไขควงก็ชนะ
อ๋อ
เออ
ไม่มีไขคว
เพิ่มได้ไหมเพิ่มได้ไหม
ง
อืม
ไม่ได้ดิไม่ได้ดิ
อ๋อมันต้องมีแค่สามอย่างเหรอ
ต้องทำต้องถามเจ้าตัว
อ๋อ มันเป็นกติกาใช่ไหมลองอีกสักเกมไหมคะ
เอา โอ เอ็กซ์ ไหม
เฮ้ย
โอเอ็กซ์
นี่กระดาษมีกระดาษ
ไหม
มา
อ่ะไหนวาดวาดตารางให้พี่ดูสิ
กระดาษ
อาเธอร์กับพี่ชาบูเล่นแข่งกันนะ
พี่เริ่มก่อน
เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องมีกฎก่อนว่าใครจะใครจะเป็นคนเริ่มก่อนเริ่มหลัง
อ่ะมีกฎก่อน
ที่เธอ
มันต้อง มันก็บอกอย่างนี้ถูกเปล่า
เออ
อย่ายิงยาปากกระเป๋ายิงฉุบ
ก็ ก็ ก็
ยิงฉุบ ชนะทุกอย่าง
หรอ อ้าวไหนพี่อาเธอร์บอกมีสามอย่างอันนี้คืออะไรครับ
เออ เห็นป่ะเราเริ่มเป็นดีไซเนอร์เราสร้างกฎขึ้นมาเองนะเนี่ย
จริงๆอันนี้มันมีในสมัยโบราณนะ
อ่ะชาบูเขียนให้พี่ก่อนเอาช่องไหน
รู้ขอเริ่ม
อ่าอ่ะต่อไป
โอเคสวยมากอ่ะทีนี้อาเธอร์บอกพี่มาจะลงช่องไหน
จะลงช่อง
มันมันจบไม่ได้ละเห็นป่ะอย่างนี้มันจบไม่ได้ละต่อไปเนี่ยแหละเราต้องมาวิเคราะห์กันว่าทำไงให้ชาบูกับเอ่ออาเธอร์สนุกกันทั้งคู่เราก็ต้องมาดูว่า target group ของเราเนี่ยคือใครก็จริงๆเราเพื่อให้เห็นภาพเนาะเมื่อกี้เป็นแค่เป็น
อยากไปทำเกมนี้
warm up ให้เด็กๆเฉยๆทีนี้เรามาดูว่าของจริงที่เกมที่พวกเรากำลังทำอยู่เนี่ยเออมันเป็นแบบเกมในคอมพิวเตอร์เนาะเออว่าเป็นยังไงแล้วก็น้องๆเองชาบูเองกับอาเธอร์เองสามารถช่วยพี่ได้ยังไง
คือเดี๋ยวจะให้น้องๆได้เล่นเกมจริงที่พี่จำทำเหรอคะ
ใช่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 เออที่ทางทีมงานให้มาทำ
เฮ้ย ได้เล่นเกมจริงด้วยสนใจไหม
เออ
เย้
โอเค งั้นไปลองเล่นเลยได้ไหมคะ
ได้ครับผมได้ครับได้ครับเออตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เกมที่พี่และเพื่อนๆกำลังทำอยู่เนาะเออชื่อว่า
โอเคป่ะ
Juji's Journey อ่ะลองลองกดดูว่าดูซิว่าอาเธอร์จะเข้าใจไหมเนี่ยคือเราต้องไปเรื่อยๆเหมือนมาริโอเนาะมันก็จะมีอุปสรรคมากมายแล้วดูดิว่าตอนเนี้ยอาเธอร์เขาติดปัญหาอะไรอยู่
ไปแล้ว
อ่ะเห็นป่ะผ่านละอ่ะดูดูดีนะดูดีนะ
อ่า ไปไป
กระโดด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 
ไปต่อไปต่อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สุดยอด
เออ
ยังไงต่อ
แล้วยังไงต่อคะ
เนี่ยก็ไปนี่ต่อใช่ป่ะไปนี่ต่อ
เราจะไปต่อได้กระโดดแล้ว
ใช่อ่ะเนี่ยนะชาบูสังเกตน้องดีๆนะเขาเล่นตรงนี้ไม่ผ่านถ้าเราอยากจะทำเกมให้เด็กเล็กๆเหมือนอาเธอร์เล่นเราต้องทำอะไรต่อเราต้องทำให้มันง่ายขึ้นหรือเปล่าเออ
ต้องทำให้ตรงนี้เป็นสไลเดอร์
เออเห็นไหมเนี่ยคิดแบบดีไซเนอร์ละ
เฮ้ยสไล
แต่ต้องระวัง
เออ
เดอร์ก็น่าสนใจ
เผื่ออาจจะลื่นแล้วก็ตกลงไปได้
อ่ะ ใช่
สลับให้พี่ชาบูลองเล่นบ้างได้ไหม
ยากเกินไปอ่ะ
กระโดดกระโดดแล้วก็พุ่งออกไป บี บี สองครั้งหนึ่งสอง
โอ้ยไม่ขึ้นอ่ะ
ลองให้มันง่ายขึ้นยังไงดีนะพี่ลองให้มันกระโดดสูงมากๆเออกระโดดให้มันสูงมากๆพร้อมกับ
มีตัวช่วย ว้าว
dash ทีเดียวไปสุดเลยดีไหม
อือหือ
character dash
คือวิ่งไปจบด่านเลยอย่างเงี้ยคือวิ่งไปจบด่านเลยอย่างเงี้ย
เออ เออ เออเดี๋ยวลองดูว่าเป็นไง distance เป็นสิบนะเดี๋ยวลองดูซิ
เกมอะไรนะ
โอเค
เป็นไงเมื่อกี้ลองปรับปรับค่าให้ละอ่ะเดี๋ยวลองกระโดดดิ
ดูสิว่าเล่นเราจะเป็นยังไง
กระโดดสิ เห็นปะง่ายขึ้นไหมที่ปรับให้แบบกระโดดทีไปเลย
โอ้โห
อ่ะกระโดดอีกกระโดดกระโดด
สูง
กระโดดอีกทีนึงครับ
จะโดดได้ไหม
ว้ายอ่ะสลับให้พี่ชาบูลองเล่น
อ่ะสลับ
อ้าว
เมื่อกี้เราปรับ
ทำเป็นยาก
กระโดดได้สองครั้งด้วยนะ เนี่ยกระโดดทีสูงแบบผ่านได้หมดเลย
อ่า
ไม่มีผ่านได้
ไม่ลง
ยังไงดี อย่างเมื่อกี้อ่ะลองเล่นแล้วคิดว่าถ้าเราจะทำเกมสำหรับเด็กอายุเท่าชาบูเนี่ยเราควรจะต้องปรับยังไงให้เหมาะสมเพราะตอนเนี้ยเออ
หนูคิดว่าปรับบันไดให้บันไดไต่ขึ้นไป
อ๋อให้มีบันไดขึ้นไป
ก็ไม่แต่เด็ก
อาเธอร์ล่ะ
เออ
ไม่ได้
อาเธอร์อยากให้เป็นยังไงครับ
อยากให้มันมีลิฟต์
โอ้โห
มีลิฟต์โอเค
เดี๋ยวต่อไปจะเอาไอเดียเด็กๆไปปรับใช้ในเกมจริงๆเลยเหรอคะพี่จำ
อืม ใช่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 เออ
อ่าเดี๋ยวมาดูต่อว่าจะเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่า
ไหนๆเราอืม ใช่
ช่วงหน้าไปติดตามกันต่อนะคะ ว่าหลังจากที่น้องๆได้ลองออกไอเดียกันไปแล้ว เกมจะน่าเล่นแล้วก็สนุกขึ้นไหม หรือว่าจะยากกว่าเดิมกันนะ ห้ามพลาดค่ะ ก่อนหน้านี้น้องชาบูกับน้องอาเธอร์ได้ลองออกไอเดียในเกมต่างๆ รวมไปถึงเกมของพี่จำด้วย ไปดูกันว่าจะสนุกขึ้นยังไงได้อีกบ้างนะ
อ่ะหลังจากเนี้ยเมื่อกี้เราไปวิเคราะห์ feedback มาดู
อยากให้มันมีลิฟต์
ว่าอาเธอร์อยากให้มันมีลิฟต์เนาะแล้วก็มาดูว่าอ่ะถ้าเราใส่ลิฟต์ไปเนี่ยมันจะเหมาะกับเด็กอย่างอาเธอร์เด็กอายุแบบสี่ห้าขวบอะไรอย่างงี้ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนี่คือลิฟต์เนาะให้ดูว่าลิฟต์ทำงานไงลิฟต์คือเราต้องกดสวิตช์ก่อนแล้วลิฟต์มันจะขึ้นไปเออ
อาเธอร์ใส่ลิฟต์ตามที่อาเธอร์บอกแล้วอะ
เออ อ่ะทีนี้ใครจะเป็นคนลองก่อนให้ชาบูลองก่อนไหม
รู้
อ่ะต้องกดลิฟต์ก่อนแล้วเรารีบกระโดดขึ้นไปที่ที่แท่นลิฟต์ อย่าโกงเราอุตส่าห์เราอุตส่าห์ใส่ลิฟต์มาแต่แต่ชาบูไม่ใช้
ทำไมเธอไม่ใช้ลิฟต์ล่ะจ๊ะ
เออ
อ่ะงั้นให้น้องลองเล่นบ้าง
มันยาก
ให้น้องลองเล่นบ้างให้
เอาแสดงว่าใส่ลิฟต์ไปยังยากใช่ไหมโอเคเมื่อกี้สิ่งที่ผมเองสังเกตก็คือเด็กเนี่ยไม่เหมาะกับจอยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น touch screen เออให้อาเธอร์ลากกระต่ายแทน
เฮ้ย
เออซึ่งเดี๋ยวเจอกันแน่ในเวอร์ชันมือถือเร็วๆนี้
เพราะ Game Designer ไม่ได้แค่คิดทีม แต่ต้องกล้าปรับกล้าทดลองว่าอะไรจะทำให้เกมสนุกขึ้นจริงค่ะ
ต่อไป
นะ
เป็น task ที่เราอยากจะให้น้องๆช่วยอย่างอันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องสมุดอันนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีการตายเกิดขึ้นเป็นแบบเป็นพื้นที่ให้เราสำรวจอ่ะเนี่ยลองคุยดูก็ได้นี่เป็นเป็นตัวอะไรอะ
ที่สุด
เออเป็นแกะเราต้องการให้น้องๆเนี่ยมาช่วยเราในการซ่อนของเราต้องการซ่อนกุญแจพิเศษในห้องนี้จะซ่อนที่ไหนดี
คิดไม่ออก
คิดไม่ออกเลยเหรออ่ะอ่ะถ้าคิดออกไหมครับ
คิดไม่ออกครับ
ต้องทำไงครับ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เจติก
ทำการดื่มน้ำหน่อยได้ไหม
โฟร์โมสต์ Omega Smart Go วัน Plus นมกล่อง ยู เอช ที รสอร่อย ที่มีสารอาหารสำคัญอย่าง ดี เอช เอ สูงถึง ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม สฟิงโกไมอิลิน และวิตามิน บี สิบสอง
อืมคิดออกแล้ว หนูจะซ่อนกุญแจไว้ที่คอมพิวเตอร์
โอเค
จะได้ไม่มีใครหาเจอ
เราก็จะหยิบกุญแจเมื่อกี้กุญแจเวทมนต์สีแดงๆเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ลากไว้ที่อยู่หลังคอมพิวเตอร์ปุ๊บอ่ะกดเล่นเห็นป่ะมันก็คืออยู่หลังๆนี่เห็นไหมเห็นไหม
แล้วชอบจะซ่อนไว้ที่ไหน
เด็กๆคิดลื่นไหล พร้อมเรียนรู้และสร้างสรรค์ได้เต็มที่ในทุกวันกับ โฟร์โมสต์ Omega Smart Go วัน Plus ค่ะ
โอเค ก็จากเมื่อกี้เนาะเราได้ดีไซเนอร์น้อยๆของเราอาเธอร์เสนอว่าอยากให้ซ่อนไว้ที่ไหน เราก็เลยมาซ่อนไว้ที่หลังคอมพิวเตอร์นี้เนาะเออซึ่งเดี๋ยวเราและทีมงานไม่ว่าจะเป็น artist โปรแกรมเมอร์เนี่ยเขาจะมาช่วยกันว่าแบบเนรมิตว่าเอ้ยถ้าเราซ่อนไว้ที่คอมพิวเตอร์เราต้องทำยังไงให้คนเล่นพยายามหาได้จนเจอ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเนี่ยไอเดียของดีไซเนอร์ฝึกงานตัวน้อยๆของพวกเราเนี่ยจะไปอยู่ในเกมจริงหรือเปล่า แต่ตอนนี้ประทับใจมากเออแต่ละคนไอเดียสร้างสรรค์มาก
ชาบูค่ะวันนี้พอมาฝึกงานกับพี่จำแล้วเป็นยังไงบ้างลองเล่าให้ฟัง
อืม
ก็รู้สึกว่าสนุกค่ะ
หน่อย อ่ายากไหมอ่ะ
แต่ว่าก็ยากอยู่นะตรงกระโดดอะ
ไม่ยาก
แล้วคิดว่าเราจะเป็น game designer แบบพี่จำได้ปะ
ก็จะได้นะ
เออ
อืม
ถ้าอยากดูหรือเพื่อนๆทางบ้านนะคะเขาอยากเป็นดีไซเนอร์ต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ
อืม คุณสมบัติที่ดีของ game design คือช่างสังเกต เออเราต้องเป็นคนช่างสังเกตว่าแบบคนนี้ชอบตรงนี้คนนี้ไม่ชอบตรงนี้อะไรอย่างนี้เนาะเออแล้วหลังจากนั้นก็ฝึกพื้นฐานในการสื่อสารกับคนอื่นให้รู้เรื่องซึ่งง่ายๆเลยสมมติเราจะคุยกับโปรแกรมเมอร์ให้รู้เรื่องอย่างน้อยเราต้องรู้ว่า basic ในการเขียนโค้ดเขียน programming เขียนยังไงเพราะถ้าเกิดเราไม่รู้เราก็จะสื่อสารกับเขาได้ยากเออมันง่ายเนาะมันง่ายง่ายง่ายมันง่ายจริง
หนูก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่ามันมีอาชีพแบบนี้ด้วย ขอบคุณพี่จามากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ก็ได้ไอเดียดีจากน้องเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ
อ่ะแท็ก อ่ะอาเธอร์
เออ
เออ
ช่วงหน้าน้องชมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ตามความฝันลงมือทำแล้วเสริมพลังด้วย โฟร์โมส Omega Smart Go
สนับสนุนโดยโฟร์โมสโอเมก้าสมาร์ทโกวันพัส
สนับสนุนโดย Amarin Baby and Kids Fair จองบูธ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง สี่ หก สอง เก้า
หนูทดลอง Little Explorers